สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับทีมงาน ก.เจริญกิจเหมือนเดิมครับ วันนี้เจอกับเจ้า DC70G เกี่ยวข้าวล้มครับ โอ้ จะจมน้ำ ดูน้ำครับ แหม อันนี้นาลึกครับ ลึกสุดก็ ตรงนี้ก็ 6 ไร่ครับ ไปถึงต้นไม้ใหญ่ฝั่งนู้นแล้วครับ น้ำลึกนะนี่ ก็สภาพข้าวก็มีแต่แบบนี้แหละครับนี่ โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวมือครับ น้ำเยอะ โอ้ น้ำเยอะกว่านะฝั่งนี้ โอ้ ปลา เอ้า น้ำเข้าเลยนี่ ใครไม่สนิท น้ำไหลอยู่ โอ้ย โซนฝั่งสุรินทร์ครับ ข้าวโซนฝั่งแถวสุรินทร์ครับ ท่าสว่าง ตรงนี้ โอ้ ก็จะมีนาตรงนี้ได้อยู่ แต่ตรงนี้ครับน่าจะลึกสุดแล้ว อันนี้ข้าวตั้งนิดนึงครับ แต่มันไม่ค่อยสวยอ่ะ ครับ โอ้ มันก็จะแค่นานี้แหละ นี่ครับสภาพนา ครับผม รถนี่ก็จะหมานๆ แบบ ไอ้ข้าวล้มๆ กับน้ำงี้นะครับ ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้าวยืนกับเขาหรอก แล้ว โอ้ กำลังหาขึ้น ข้ามก่อนครับ ขึ้นไป ดูครับสภาพนาแหม มีแต่นอนๆ เลย น้ำเท่ากับน้ำสระเลยนะครับนี่ <laughs> มันไม่มีที่ระบายครับ เจ้าของนาบอก เมื่อวานก็ไปเกี่ยว เจอแต่สภาพนาแบบนี้นะครับ แต่อันนี้มัน โอ้ย มันจะกันอะไรกันเนี่ย มันแทงกันมั่วซั่วครับ ข้าวดูอะ ล้มคนละทิศคนละทางเลย วานไปทิศเดียวกัน พอวนมาก็เจอข้าวสวนอีก โอ้ ลำบากนะครับ ปากเดิมครับ ปากเดิมตู้แต่ง วิ่งแล้วครับ <laughs> วิ่งแล้ว อยากได้ข้าวบางๆ บ้างครับ <laughs> โอ้ย แล้วเก็บข้างครับ เก็บข้างคันนาครับ อะไรเก็บไปลึกๆ ลึกๆ แล้วค่อยไปเอาข้างนอก เป็นนาลึกครับ ล็อกเดียว แต่ยาว ยาวไปถึงนั่นแหละ อันนี้น่าจะซ่อมแล้วนี่ คนละอย่างกันครับ เสี่ยก้องครับ เสี่ยก้องขับเหมือนเดิมครับคันนี้ จวดๆ ครับ จวดๆ อันนี้ก็ลมแรงครับ เข้าหน้าหนาว ฟางก็ดีอยู่ครับ ฟาง แต่ไม่รู้จะได้อัดไหม เพราะว่าน้ำเยอะครับ รถอัดลงไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีตีนตะขาบครับ รถอัดตีนตะขาบไม่มี ถ้าไม่มีน้ำก็จะได้ไปได้แบบนี้อยู่ คล่องๆ อยู่ ถ้ามีน้ำก็งี้ คลานครับ คลานอย่างเก่าเลยครับ ก็ทดสเตอร์กวักครับ ทดสเตอร์กวักแล้วก็โอเคอยู่ ก็ได้อยู่ครับ ถือว่าผ่านอยู่ กวักเร็วกว่าเดิม เวลาดันเวลาอะไรมันกวักทัน มันเข้าปากทันอยู่ แล้วตัวนี้เป็นตู้เบาแล้วครับ แต่ปากเล็กไปนิดนึง ปากเดิมครับ ปากเดิม ยังไม่ได้ทำครับ โอ้ย เดี๋ยวเก็บข้างก่อน เนี่ยมันมีเจ้าของนาเขาไม่ได้ล้มข้าวไว้ให้ครับ มันก็ไม่ ก็เดินเก็บเอา อาศัยก็เดินเก็บเอานิดๆ หน่อยๆ ครับ ก็ไม่เยอะ เพราะว่ามันล้มมาก็จะเอาปากมาเคลียร์ตรงคันนาก็ไม่ได้ครับ เอามาที่นี่ อันนี้ก็เกี่ยวมือครับ ไอ้แรงงานจากเพื่อนบ้านนี่น้ำเยอะเหมือนกันเนาะ น่าจะลึกกว่า โอ้ ฝั่งโน้นก็น้ำตัวนั้น เดี๋ยวน้ำลึกก่อน โอ้ ดู น้ำโพดน้ำ ทั้งลมทั้งฝนทั้งอะไรแล้ว โอ้ เอาละอะไรเลย โอ้ อันนี้ก็น้ำอีกครับ ทำไมไอ้ตรงนั้นไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ เอ๊ะ โอ้ นี่ครับ เปิดน้ำออกอยู่ครับ น้ำไหล ก็ให้ชมบรรยากาศครับ ตอนนี้เกี่ยวช่วงเช้าครับ 7 โมง 8 โมงไม่มีน้ำค้างครับ ลม วันนี้ลมแห้งๆ เลยแหละ <coughs> โอ้ เขาเปิดน้ำเรื่อยๆ นี่ ก็มาชมบรรยากาศครับ เกี่ยวนา ข้าวล้ม มีน้ำ โอ้ เกิดลำบากหน่อย แต่ก็ต้องทำให้มันสำเร็จ